โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับไปอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนไปล่า artifact ในถ้ำเยติกันนะผมว้าวแล้ววันนี้ครับผมพี่ไม่ได้มาคนเดียวแล้วผมพี่มากับเจ้าลิงจ๋อพ่อตั้งให้นั่นเองครับผมเฮ้ย <laughs> โอ้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาลูกนะผมไปบุกตะลุยทุบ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 ไอ้แหลกเลยนะผมในถ้ำนะผมนี่ <laughs> ไม่ได้ไปทุบหรอกนะผมไม่น่าจะสู้ไหวนะเดี๋ยวจะพาลูกวิ่งนะผมคือตัวเองวิ่งแล้วมันเหนื่อยไง stamina มันจะหมดก่อนแล้วผมแล้วอาจจะวิ่งไม่ไหวนะฮะแต่ว่าถ้าพาลูกมาครับผมวิ่งสู้ฟัดแน่นอนครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าพี่ชอบถ้ำนี้มากนะผมลวดลายเขาทำสวยดีนะตรงหน้าถ้ำโอ้โหยังไงเนี่ยเฮ้ยไอหมาป่าไอหมาป่าเฮ้ยยังไง2 5 2 5 2 5 5เหรอทุบ มาดีมาดีโอ้โหโอ้ยังไม่เข้าเลยเปิดกันเลยโอ้โหไอพวกนี้โอเคครับผมก็ตอนนี้พี่มาลงตอนมืดเลยนะโอเค พร้อมแล้วล่ะจัดครับผม มา บวกฮะวันนี้วิ่งสู้ฟัดก่อนครับผมยังไงพาลูกมาก็ดีกว่าหนึ่งครับผมมาสองย่อมดีกว่าหนึ่งฮะบอกเลยเฮ้ยขวางทางโอ้โห5 2 5 2 5 5 2 5บิวไปแล้วครับผมมาเป็นไงมาสองย่อมดีกว่าหนึ่งครับผมมาสองปลอดภัยกว่านะฮะ <laughs> แล้วหมาป่านะผมหมาป่าในถ้ำนี้กับข้างนอกต่างกันเยอะโอ้โหเยติ เยติโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยปาล์ม ปึ๊บเขาให้ปึ๊บเขาให้เล่นมาตั้งนมนานไม่รู้ว่าลิงเข้าไม่ได้หรือไง <laughs> บางคนคิดว่ามุกหรือเปล่าแต่มันเข้าไม่ได้จริงครับผมโอ้ไม่รู้นะผม ปกติเมื่อก่อนพี่เอาหมาป่าเข้านี่หว่าใช่ไหม พี่ลืมนะผมโอเคโอเคโอเคเข้าไปได้ฮะมาสองย่อมดีกว่าหนึ่งแต่ตอนนี้มาหนึ่งดีกว่าครับผม <laughs> เข้าไม่ได้เฉยโอ้ยแล้วเยติยืนเป้าเลยอะหน้าตาเหมือนกันได้เลยลูกฝาแฝดหนูเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอามันวิ่งหนีอะผมวิ่งหนีแบบนี้ ยิงตูดไปดีเฮ้ยยังไง อย่าวิ่งหนีพี่บอกว่าอย่าวิ่งหนีพี่ หันหลังให้พี่แบบนี้เองพลาดแล้วไอ้หนูเองพลาดแล้วไอ้หนูโอ้ยโอ้ยโอ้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 ยโอ้ยจะตีพี่เหรอช้าไปช้าไปช้าไปเฮ้ยโอ้ยมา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 โอ้โหมาข้างหลังด้วยลูกเอ้ยขึ้นหน่อยนั่นละยังไงมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ ยังไงยังไงมาน้อยมาน้อยโอ้โหโอ้โหโอ้ทุบรัวๆผมทุบรัวๆฮะมาสองย่อมดีกว่าหนึ่งแต่ตอนนี้หนึ่งเฝ้าหน้าถ้ำครับผม <laughs> คิดได้ไงเนี่ยเฮ้ย แต่อันนี้มันช้าไปนะผมเดี๋ยวโดน กระทะทองกระทะโคลิคิงมาแล้วครับผมแล้วก็เอานี่ด้วยลูกดอกใส่ลูกธนูครับผมใส่ธนูดีกว่าฮะธนูโอ้ยโอ้โหติดบั๊ก ธนูสาวเร็วกว่าโอ้ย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  เลเวลเท่าไหร่เลเวลเยอะเลเวลเยอะยังไงยังไงนี่ครับผมสายเร็วกว่าเอ้ยโอ้มาออกแล้วโหเลเวล600 600 600 600 600เอาดิกัดมาดิกัดมาดิเอาลูกโอ้โหไม่ให้พ่อขี่ เรียบร้อยเรียบร้อยจะตายก่อนเข้าถ้ำครับผมทุกคน <laughs> แล้วยิงโดนลูกหลายดีแล้วเนี่ย โอ้ยยิงโดนลูกครับผมไม่ใช้ธนูแล้วยิงโดนลูกยิงโดนลูกมานี่มานี่นั่นละลูกเก่งมากหนูโอ้พ่อขอโทษนะพ่อขอโทษนะพ่อขอโทษที่ยิงหนู <laughs> โอ้ยิงโดนลูกไป2 นัดครับผมเอาเรื่องนะ พ่อไม่ใช้ธนูแล้วนี่ตรงนี้ต้องใช้ก่อนตรงนี้ต้องใช้ก่อน โอ้โห ยังไม่เข้าไปในถ้ำเลยนะฮะเดือดแล้วนะผมทุกคนเดือดแล้วนะฮะ เยติไปไหนอะ โอ้โหเยติไปยืนรออยู่นู่นเลยโอเคครับผมถึงเวลาที่พี่ต้องวิ่งแล้วฮะในเมื่อเข้าสองไม่ได้ก็แล้วแต่ครับผม มาวิ่งสู้ฟัดบอกเลย ต้องมีอะไรเอาไปไหมเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้คืออะไรวะยังไม่เข้าถ้ำก็เดือดแล้วอะเฮ้ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้โหบวกยับเลยแล้วผมถ้าเข้าถ้ำไปอะลิงที่ตายแน่นอนนะผม <laughs> นี่ขนาดกัดกับหมาป่ายังเลือดลดขนาดนี้เลยนะ โอ้โห ลูกหนูไม่น่าจะไหวโอเคไม่ต้องอะไรไปหรอกนะตัวเบาๆได้แหละครับผม เดี๋ยวเอาลูกธนูไปหน่อย แต่พี่ไม่ว่าไม่น่าจะได้สาวหรอกเอาจริงๆนะไม่น่าจะได้ใช้หรอกแต่เอาไปเผื่อครับผม โอล่า เผื่อได้รัดหมาครับผมโอเคมาพร้อมครับผม แล้วมันมีเยติทางมันเยติอะช้าไม่ได้กลัวเลยนะฮะมา ไปกับกระทะโคเรียคิงครับผมไปนี่โอ้โหหยุดอีก ไปครับผมยาวยาวแบบนี้ยาวเฮ้ยโอ้โหยืนไปขบวนพาเหรด ยังไงหมายังไงมันก็ต้องหอนครับผมเยติก็ช้าไปดิล็อกไปดิ ฮึบปึ๊บล็อกไปดิล็อกไปดิฮึบตึ๊บโดด ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโหมาเร็วมาเร็วโหมาเร็วแบบนี้วิ่งครับผม ฮึบอึ๊บหลบดีหลบดีเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะซิกแซกเขาโถ โหดูสเต็ปอีด้วยหนูฮึบ จ่อมเขาให้โอเคยังเลือดลดน้อยกว่าโดนพื้นแล้ววะ โอเคพักก่อนนะผม energy ฮะ energy โอ้โห ไอพวกนั้นมันไม่รอก็ไปต่อครับผม <laughs> ข้างๆมันบินตามไม่หยุดเลยอะ ปึ๊บ มา เลือดก็ลดเรื่อยๆนะเพราะความหนาวนะผมโอ้โหเยตี้โอ้โห โอ้โหโดนหัวตีสองทีเหรอนั่นโดนหัวตีสองทีเหรอเมื่อกี้นะ โอ้เลือดไหลเป็นน้ำเลยตรงนี้ครับผมนี่จะกระโดดก็ได้นะแต่ว่าเอาอะไรมาเฉาะดีกว่าครับผม ทิ้งก่อนเดี๋ยวมันยังคงจำไม่ตามมาทิ้งก่อนหนักครับผม ให้ตัวเบาที่สุดฮะแล้วเลือดนี่ก็ขยันไหลจังเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ ต้องใจ step ครับผมปั๊บปั๊บนั่นแหละรอดแล้วรอดแล้วโอ้เยอะเกินเมื่อกี้เยอะเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเรื่อยๆครับผมยาวไปฮะแบบนี้ โอ้โห โอ้โห วิ่งหน้าตั้งเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้าย ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมมันเงียบๆเนี่ยเฮ้ยโอ้โหขวางอีกแล้วขวางอีกแล้วต้องเฉาะครับผมตรงนี้เฉาะอีกแล้ว ตึบก็ได้ความจริงกระโดดก็ได้นะ พี่เคยสอนเมื่อนานมาแล้วนะไอคลิปโหมด hard ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดอะที่พี่เอาตะขาบเข้ามานะผมตะขาบเลื้อยขึ้นได้เลยนะ เลื้อยขึ้นบนนี้ได้เลยนะผมโอเคไปต่อ ฮึบฟับเฮ้ยมันไม่มีไดโนเสาร์จริงๆไม่มีหมาไม่มีแมวไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บครับผมโอ้อย่างนี้สบายสบายนี่เลยครับผมผลของการมาถ้ำตอนกลางคืนนะฮะทุกคนบอกเลยว่ามาตอนคืนดีครับผม <laughs> พี่ฮะใครบอกมึงฮะ ใครบอกพี่วะ โอเคครับผมมาถึง artifact แล้วนะผม ว้าว artifact ถึงโดยที่ไม่มีตัวอะไรตามมาเลยนี่ สบายครับผมบอกเลยว่าถ้ำนี้สบายสำหรับพี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบแล้วล่ะเลือดจะหมดแล้วครับผม มาจัดไป ต้องรีบกลับแล้วนะฮะตอนนี้เลือดไม่ไหวแล้วนะ พี่ว่าตายก่อนออกถ้ำอีกน่าจะได้ตายก่อนออกถ้ำนะสภาพนี้ โอ้โหไปครับผมวิ่งหน้าตั้งเลยฮะความหนาวฮะชุดกันหนาวมันก็ไม่ใส่มาครับผมทุกคนดูความมึนมันนะผม ไปไป ไปแล้วเนื้อก็ไม่เตรียมมาด้วยแล้วเนื้อก็จะหมดแล้วด้วยโอ้โห เอาครับผม เอาฮะเอาฮะโอ้โห ดีนะเมื่อกี้กินเห็ดไปหน่อยแต่ว่ามันก็ยังไม่หายหิวอยู่ดีเอาจริงๆเหอะ stamina โอ้ยไปต่อ ฟึบไม่ได้ใช้กระทะเลยเอาจริงๆไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้ step กระทะเลยนะผม เกทางไหนวะเนี่ย เอ้ยโอ้โหวิ่งมาผิดนะผมโอ้โหเลือดก็ยิ่งจะหมดอยู่ <laughs> เอ้ยไอ้มะนี่ได้ใช้แล้วครับผมโอ้โห เลเวล840เอามานี่โอเคครับผมโหเลเวลอย่างเยอะ กัดพี่ดีนี่สะดุ้งเลยนะผมเมื่อกี้ไม่เป็นไรไปต่อ ฮึบฟบฟบเฮ้ยมันเบาบางมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยมันเบาบางมากเลยนะผมโอ้โหค้างคาวมีตัวเดียวอย่างนี้สบายครับผมบอกเลย โอเคทางนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โหอาหารก็หมดนะผมทุกคน อาหารเขาก็ไม่เอามาเนื้อเขาก็ไม่เอามานะผม โอ้โหวิ่งไปบ่นไปฮะตอนนี้ เฮ้ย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 เลือดจะหมดก่อนนะเนี่ยเลือดลดด้วยความหนาวฮะแล้วยังมาลดดีไม่เจ็บลดด้วยอาหารด้วยนะผมลดด้วยความหนาวลดด้วยอาหารนะใจคอเขาทำด้วยอะไรฮะใจคนนี้ <laughs> อาจจะพูดเยอะหน่อยนะโอ้โหต้องได้บ่นนะวิ่งไปบ่นไปไม่มีอะไรทำครับผมโอเคไป stamina พร้อม มี stamina เป็นถังครับผมดีนะวิ่งได้ยาวหน่อยโอ้โหแต่ค่าอาหารขอเถอะขอเถอะ รีบเถอะต้องรีบออกจากถ้ำแล้วครับผมตอนนี้ไม่งั้นตายก่อนแน่ฮะ เลือดหมดก่อนโอ้ยไกลถึงยังวะเนี่ย เฮ้ยไม่คุ้นทาง ไกลยังนี่แหละทางออกแล้วทางออกทางนี้ปึ๊บ นั่นแหละ โอเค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 เรียบร้อยครับผมมานี่ขอเนื้อก่อนลูก <laughs> ไม่ไหวโอ้พอลืมมาเนื้อไป เอ้ยโอเคถึงลูกแล้วนะอย่างนี้สบายใจเจิบครับผมกลับไปกรอกน้ำก่อนกลับไปกรอกน้ำก่อนทุกคน <laughs> เอ้ย เบาไปหรือเปล่าทำเนี้ยเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลกรอกน้ำเสร็จปุ๊บไปครับผม <laughs> ชิวจัดเลยถ้ามากรอกน้ำในถ้ำไปลูกพ่อโอ้โหบอกเลยว่าสบายบืดสะดือโบว่าผมเกือบตายนะฮะเกือบตายนะฮะเลือดลดนะผมเลือดลดเพราะหนาวด้วยแล้วก็แบบเนื้อไม่มีด้วยนะผมไม่ได้กิน <laughs> นาน โอเคครับผมอุ๊บปุ๊บถึงแล้วถึงแล้ว ได้เรียบร้อยครับผม โอเคออกถ้ำได้แล้วนะผมว้าว ว้าว ความจริงพี่เอานกมาจะดีกว่าใช่ไหมพี่จะได้บินไปเลยนะผม แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ความจริงพี่เอาจริงๆพี่เอาลิงจ่อบอตั้งให้กะว่าจะเข้าไปขวดในถ้ำนะผมที่ไหนได้ไม่ได้เข้าครับผม <laughs> โอเค นี่แบบเป็นความ แหมมันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะพี่ก็เข้าถ้ำออกมาได้แล้วครับผมบูตอนพี่ยังไม่ได้เข้าถ้ำนี้ให้ดูนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับผมลิงจ่อมาเพื่อพาวิ่งขึ้นเขาครับผม <laughs> เห็นไหมมีประโยชน์ครับผมลิงนี้ขึ้นเขาเก่งที่สุดแล้วนะบอกเลย <laughs> แต่เมื่อนานมาแล้วนะผมพี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับสไตล์การเข้าถ้ำเยติที่โหดที่สุดนะผมคือถ้ำเนี้ยมันยากนะพี่คิดว่ายากมากนะผมถ้าเข้าไปแบบบวกอะไรเนี่ยพี่เคยทำมาหมดแล้วนะทั้งเอาตะขาบเข้าอะไรเข้าย้อนดูกันได้นะผม วิธีเข้าถ้ำเยตินะผมแต่ตอนนั้นเล่นโหมด hard ไงตอนนี้บูตอนแล้วไง ใช่ไหม เนี่ยลิงจ๋อเป็นไงปีนเขาเก่งด้วย โหกว่าจะถึง หักขวาไปดีนี่ครับผมแท่นนี้เลยนะเราแลกแท่นนี้เลยครับผมแท่นสีฟ้าเนาะเพราะมันใกล้สุดครับผมเราไม่ได้เอานกมาไง <laughs> เราไม่ได้เอานกมาครับผมแล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกเรามาด้วยกันใช่ไหมลูก <laughs> เหมือนพ่อมาคนเดียววันเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเรามาด้วยกันนะยังไงก็เอาลูกมาปีนเขาให้ครับผม มาแลกของกันเถอะครับผมอยากรู้แล้วว่ามันจะได้อะไรครับผม จัดมา เติมมาแล้วครับผม ฟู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 แสงแสงแสง อะไรเอ่ยอะไร เรียบร้อยครับผม โอ้โห โอเคครับผมก็ยังดีอยู่นะก็เป็นอันแรกก็เป็นชุดดำน้ำเนาะอันที่สองก็เป็นที่ขี่ทีเล็กครับผมแล้วก็อันที่สามเป็นปืนกล อันที่สี่เป็นแว่นตากันแดดครับผมทุยแว่นตากันน้ำนะผมแล้วก็อันที่ห้านะผมเป็นที่ขี่กีก้านั่นเอง ที่บ้านพี่มีแล้วล่ะที่ขี่กีก้า อันนี้ ก็โอเคครับผมพังยากหน่อย แล้วก็มาดูที่ขี่ เป็นยังไง ป้องกัน121โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่ฮะก็ถือว่าดีฮะกลางๆปืนกลก็พอได้ ก็ไม่เท่าไหร่อีกแก อันนี้เบาเลยครับผมที่ขี่กีก้าถือว่าเบาเลยนะ <laughs> โอ้โหไม่เป็นไรที่บ้านพี่มีแล้วอันหนึ่งนะครับผมก็ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าพอหอมปากหอมคอครับผมเดี๋ยวพี่ค่อยมาแบบล่าใหม่นะครับผมโอเคใครอยากได้ของตามนี้ก็มาล่ากันได้นะครับผมโอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเป็นการลงถ้ำเยตินะผมที่เรียกได้ว่าลูกพี่ไม่ได้เข้าไปด้วยนะผมก็เฝ้าปากถ้ำนะแต่ก็ได้ artifact มานะผมแล้วก็มาแลกของนั่นเองครับผมก็ถือว่าของก็ไม่ได้แย่และไม่ได้ดีมากนะผมก็ปานกลางปานกลางครับผมพี่จะได้มีชุดดำน้ำไปว่ายน้ำกับเขาสักทีอะโดนสดมานานแล้วครับผมลงโดยไม่ใช้ชุดดำน้ำนะผม <laughs> มันผิดหลักเกณฑ์นะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม